สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Thai Beast ช่องที่รวมที่สุดของรถซิ่งรถแต่งรถถังและสายซิ่งโหดๆจากไทยแลนด์ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมของแรงๆกันอีกเช่นเคยใครที่ชอบรถซิ่งต้องไม่พลาดรถแต่งเทพๆรถถังหนักๆและเสียงเครื่องยนต์ที่คำรามสะใจสายซิ่งทุกคนแน่นอน เริ่มกันที่รถถังไทยแลนด์ตัวล่าสุด T56 Thailand 2026 คันนี้ขอบอกเลยว่าดุดันสุดๆ ด้วยพลังเครื่องยนต์ระดับ 1,500 แรงม้าระบบกันกระสุนสุดแกร่งและเทคโนโลยี AI ควบคุมสมรรถนะ ระบบยิงปืนใหญ่ปรับปรุงใหม่ยิงไกลได้กว่า 6 กิโลเมตร และยังมีระบบตรวจจับเป้าหมายอัจฉริยะ ที่แม่นยำระดับเซนติเมตร ถัดมาเราจะพาไปดูรถซิ่งสายแต่งจากงานออโต้ไทยเฟสติวัลที่ผ่านมารถแต่ละคันขนของแต่งจากญี่ปุ่นและยุโรปเต็มเต็มทั้งเครื่องยนต์เทอร์โบเสียงโหดๆระบบไฟเลดโชว์ในงานกลางคืนสวยจนต้องหยุดดู และคันนี้เลยครับ Toyota Supra A90 แต่งเต็มจากสำนักดังมาพร้อมบอดี้คาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบาท่อไทเทเนียมและเครื่องยนต์ 800 แรงม้าเสียงคำรามสะใจโดดเด่นทั้งในสนามและบนถนน ไม่ว่าจะเป็นงานแข่ง drag หรือโชว์ในงานโชว์รถกวาดรางวัลไปแล้วเพียบ ช่วงท้ายคลิปเราจะพาไปชมบิ๊กไบค์แต่งโหดๆอีกหลากหลายคันทั้งคาวาซากิ Z1000 ดูกาติพานิเกา V4 แต่งเต็มท่อสุดเสียงแตกดังสะใจและรถป๊อปแต่งซิ่งสายหมอบก็มีให้ดูกันครบ Auto Thai Beast เราอัปเดตรถแรงๆของแต่งใหม่ๆและรีวิวทุกสัปดาห์ ใครไม่อยากพลาดความมันแบบนี้อย่าลืม กดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรา วันนี้ผมขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้ากับของแรงๆจากไทยแลนด์ที่ออโต้ไทยเบสิต ไปซิ่งกันเลย